ในไฟต์ที่แฟนมวยทั้งเอเชียจับตามอง ยูกิ โยซะโชว์เกมยืนเตะที่นิ่ง เยือกเย็นและคมกริบไล่คุมจังหวะตั้งแต่ยกแรกจนยกสุดท้าย จนทำให้ซุปเปอร์เล็กแชมป์ตัวท็อปจากไทย พลิกฟอร์มไม่ออกแบบเห็นได้ชัดเจน จบด้วยผลแพ้อย่างเป็นเอกฉันท์ชนิดไม่มีอะไรต้องเถียง ยูกิไม่ได้ชนะเพราะแค่สมาธิดี หรือฟอร์มดีกว่า แต่เขาชนะเพราะอ่านคู่ชกขาด เดินกดดันด้วยหมัดเมื่อมีจังหวะ และหันไปใช้เตะพับในเป็นอาวุธหลักเพื่อตัดขา ตัดแรง และทำลายจุดยืนของซุปเปอร์เล็กอย่างเป็นระบบ ผลคือซุปเปอร์เล็กที่เคยขึ้นชื่อเรื่องสปีดหมัดและความต่อเนื่อง กลับออกหมัดช้าลง ออกหมัดน้อยลง และถูกบีบให้ถอยจนเสียตำแหน่งกลางเวทีตลอดทั้งเกม มันสะท้อนชัดเจนว่าฟอร์มของซุปเปอร์เล็กตกจากมาตรฐานเดิม และยิ่งตอกย้ำว่าเส้นทางคิกบ็อกซิ่งระดับโลกวันนี้ ไม่ใช่แค่พึ่งความเป็นมวยไทยเพียวๆได้อีกต่อไป ไฟต์นี้คือบทเรียนตรงๆว่า มวยไทยจำเป็นต้องมีระบบฝึกที่ละเอียดกว่าเดิม มีโค้ชที่เข้าใจเกมคิกบ็อกซิ่งเชิงลึกมากขึ้น โดยเฉพาะการรับมือการเตะแบบญี่ปุ่น การรักษาแรงกดดัน และการสร้างจังหวะต่อเนื่องเวลาโดนบีบพื้นที่ซุปเปอร์เล็กเองก็รู้จุดอ่อนของไฟต์นี้ดี และแม้เขาจะทำดีที่สุดแล้วในวันนี้ แต่ยูกิคือคนที่ทำการบ้านมาละเอียดกว่า คุมเกมได้เนียนกว่า และตีจุดสำคัญของคู่ต่อสู้จนไปไม่เป็นจริง ๆ ยูกิ โยซะไม่ได้แค่ชนะ แต่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะเป็นตัวแทนของคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นในระดับโลกอย่างแท้จริง